ไปอัปเดตเรื่องของถ้ำรังนกฮะ ที่พัทลุงนะครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีประชาชนในพื้นที่รวมตัวกันไปนะครับเพื่อไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีปัญหาเรื่องของการเข้าไปขโมยรังนกอีแอ่นภายในถ้ำบนเกาะสี่เกาะห้าในช่วงที่ว่างเว้นสัมปทานกันไปครับ
ค่ะ
นี่เป็นกลุ่มพิทักษ์ผลประโยชน์ประชาชนพัทลุงครับ ใช้รถเป็นเวทีเคลื่อนที่แล้วก็ไปปักหลักกันอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงครับแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยกรณีที่มีการลักลอบเข้าไปขโมยรังนกอีแอ่นในถ้ำบนเกาะสี่เกาะห้านะครับ โดยกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีการปราศัยโจมตีการทำงานของนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับในฐานะที่ท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการรังนกฮะ มีคนร้ายสามารถฝ่าด่านอาสาสมัครฝ่าด่านเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในถ้ำรังนกในช่วงที่ว่างเว้นจากสัมปทานประมาณสักสามเดือนซึ่งเป็นช่วงที่นกอีแอ่นในกกไข่ จึงเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้พิจารณาโยกย้ายผู้ว่าออกนอกพื้นที่ครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้ทำการตรวจสอบกันต่อไปและกระบวนการขั้นตอนในการตรวจสอบจะได้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมด้วย ขณะที่พันเอกพิชิตโชติแก้วครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพัทลุงก็เป็นผู้แทนรับหนังสือข้อร้องเรียนนะครับพร้อมกันนี้ท่านก็ระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ว่าและคณะกรรมการก็ได้ประชุมติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องใกล้ชิดครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง ดี เอส ไอ อย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็กำลังติดตามตรวจสอบกันตามขั้นตอนเพื่อหาข้อเท็จจริงมาเปิดเผยแล้วก็หาคนผิดมารับโทษให้ได้ครับ
มีอะไรอยู่เบื้องหลังก็คิดว่าความจริงก็คงต้องกระจ่างขึ้นในเร็ววันนี้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าทรัพยากรเรื่องนี้มันเป็น ทรัพยากรที่มีค่าของประเทศเลยไม่ใช่เพราะของพัทลุงนะครับ ก็คิดว่า ทางท่านผู้ว่าก็คงจะรีบ แก้ปัญหาแล้วก็เอาคำตอบมาบอกพี่น้องประชาชนครับ
โดยทางกลุ่มพิทักษ์ผลประโยชน์ประชาชนพัทลุงเนี่ยทางกลุ่มบอกว่าภายในเจ็ดวันจากนี้ถ้าหากว่ายังไม่ได้รับคำตอบนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทางกลุ่มเนี่ยจะกลับมาทวงถามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้พอยื่นหนังสือกันเสร็จก็ได้รับข้อมูลจากพันเอกพิชิตไปก็แยกย้ายกันกลับนะครับรออีกเจ็ดวัน ขณะเดียวกันที่ชุมพรครับก็มีปัญหาเรื่องของรังนกอีแอ่นเหมือนกันครับ ที่จังหวัดชุมพรในพื้นที่เกาะรังหมู่ที่หนึ่งตำบลปากคลองอำเภอปะทิวนะครับที่นี่เป็นเกาะหินขนาดเล็กภายในจะมีรังนกอีแอ่นเนี่ยนะครับที่มีมูลค่าสัมปทานนับพันล้านบาทครับแต่ปรากฏว่าสามปีที่ผ่านมาเปิดประมูลกันไปแล้วถึงสิบสองครั้ง
ค่ะ
ไม่มีผู้ยื่นซองเข้ามาประมูลครับ สามปีไม่มีใครประมูล จากเดิมตั้งราคาไว้ระดับหนึ่งพอไม่มีใครประมูลก็ลดราคามาเรื่อยๆลดราคามาเรื่อยๆแต่สามปีผ่านไปก็ไม่มีใครยื่นซองครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับรังนกไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับการลักลอบเข้าไปภายในถ้ำครับแต่ปัญหาพอไม่มีคนประมูลแล้วเนี่ยท้องถิ่นขาดรายได้
ค่ะ ค่ะ
คือท้องถิ่นจะได้รายได้จากภาษีในส่วนนี้ครับ นายประกิตแข่งนันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากคลองนะครับก็เรียกร้องให้ทำการตรวจสอบปริมาณรังนกภายในถ้ำเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ปลอดสัมปทานในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็มีเพียงเจ้าหน้าที่อสที่เป็นอสของจังหวัดเป็นผู้ดูแล สำหรับเกาะรังเนี่ยถือว่าเป็นถ้ำที่มีรังนกมากที่สุดของจังหวัดชุมพรนะครับที่ผ่านมามีผู้รับสัมปทานตามสัญญาเนี่ยห้าปีจะเก็บรังนกกันได้เนี่ยปีหนึ่งสามรอบรอบหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมแต่ว่าอย่างที่รายงานคุณผู้ชมว่าปัญหามันเกิดขึ้นคือสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่มีการยื่นซองประมูลกันไม่มีใครได้รับสัมปทานไป
ค่ะ อืม
ก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดปัญหาแบบนี้นะ
ค่ะ